แฟนคลับ เอฟ ซี ใครช่วย
วันนี้เขามีอะไรงานอะไรเนาะวันนี้เนาะพ่อมหานี่
วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้จะกินหมูครับ
โอ้หมูครับ
อูดอูด
อาจจะไปเบิ่งอันนี้ก่อน
วันนี้
ไปเบิ่งเงินขวัญ
ยามว่างๆครับพากันเตรียมเหรียญไว้โปรยทานครับ
อ๋อครับ
งานบวชพ่อนะครับ
งานบวชพ่อของมหาทองคำบ่
ครับผม
เนี่ยบึนบึนเตเนาะเตไปบวชเตอะไรนั่นนะวะ
ครับ วันที่ยี่สิบสามนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังห่อเหรียญนะครับโปรยทานนะครับผม
นี่เลย ตีแล้ว รอนี่เอา
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาหนึ่งล้านคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องพลายทองคำโอ้
โอ้
โอ้
ทองเงินนะครับ
อะไรครับ
โอ้คนจะไม่ดังก็อย่างนี้เลย
ครับผมดังนี้ครับผม
ขนาดช่องไฟทองเงินยังว่าทองคำอีกโอ
อันนี้
ครับผม
้ย
ผมผมเล่นมุกครับ
หมอเล่นมุก
ครับขอเล่นมุกนะครับผมันี่
คร บ
อย่าเล่นบ่อยนะเดี๋ยวควานเล่นตกใจ
ครับ
ครับ
อุตส่าห์มาแต่ไกลไปเจอมุกนี้อีกตกใจเลยครับนี่
เอ้า อันนี้วิชาอะไรนี่ คณิตศาสตร์
อืม
กับภาษาไทย นี่ครับคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะครับ อันนี้คือคณิตศาสตร์ อันนี้คือภาษาไทย
นะครับ
นี่คือคณิตศาสตร์ครับ นี่เป็นคณิตศาสตร์ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับนี่เห็นไหม
ครับผม
ครับผม
คณิตศาสตร์ภาษาไทย
ครับผมครับผม
อยู่ด้วยกัน
ครับ
รวมเป็นคณิตศาสตร์
ตอนนี้กระดาษห่อหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้ทำได้เยอะหรือยังครับนี่
ได้เนี่ยได้เกือบสอง
ได้แค่นี้
โอ้
ลังแล้วครับ
เต็มลังแล้วนะครับผม
ก็
แต่ว่า
ไปหา
ยาม
กระดาษห่อ
ซื้อกระดาษหมด
วันไหน
หมด
กระดาษหมด
ว่างๆก็ทำวันละนิดวันละหน่อยไปครับ
อันนี้คือแบงค์ยี่สิบนี่คือเราจะทำเป็นนกนะครับ
ไหนครับ
ทำเป็นนก
มีตัวอย่างไหมครับมีตัวอย่างไหม
พับเป็นไหม
ยังครับ
พับเป็นนกครับ
เอ้ยให้เคยมีตัวอย่างมันอยู่ในรถเนาะ
อืม
ครับเป็นไหมควานเล็กควานเล็กครับเป็น
เป็นครับพับเป็นนกเป็นครับ
เป็นใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เก่งมากเลยนะครับผม
แต่จะเป็นนกอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
เรียกว่าเรียกว่านกเจ้าบินเจ้าเจิดหนี
ครับ
ว่านกเจ้า
โอ้ตอนนี้ก็คนเขาดูสองล้านคนนะครับผมนี่
โอ้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมสองร้อยล้านคนนะครับ
ครับผมดิ ครับผมดิขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับ
ขอบคุณเอฟซีนะครับ ที่ยังเข้ามาดูช่องเล็กๆนะครับ
ครับทางลายทางเงินนะครับผม
อ่ายังไงก็ฝากมาดูช่องเล็กๆเยอะๆนะครับ
ครับจะได้
ในช่องพลายแซมสันกันเมืองนะครับ ช่องเล็กครับ
ครับผมจะได้มีกำลังใจหน่อยนะครับผม
ชื่อเจ้าของช่องใช่ไหมชื่อเล็กใช่ไหมครับ
แต่ตัวไม่เล็กใช่ไหม
ตัวไม่เล็กครับ
ครับ
ครับผม
ผมไม่เล็กนะครับ
แต่ชื่อเล็ก
ครับ
อืมแต่ชื่อเล็กผมไม่เล็ก
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็อย่างที่เขาว่าเลย คนชื่อเล็กแต่ตัวตัวใหญ่นะครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับใครอยากมาร่วมเฮกับเราเด้อวันที่ยี่สิบสาม มกราคม
ครับ
ไม่รู้จะ
จะได้เห็นหรือเปล่าวันเล็ก
ครับ
ไม่ได้เฮก็ไม่เป็นไรครับ
เอะไปบวชธรรมดาเนี่ยแหละ
อ่าเดี๋ยวเราจัดชุดเล็กๆครับ
โมลีไหม
ใหญ่นะ
มูรี
โมลีใช่ไหมชุดเล็กโมลีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ
ครับ
เราตั้งใจแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งใจแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดกำลังเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับผม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เริ่มครับ
ไม่ใช่เริ่มครับ
ไม่ใช่เริ่มครับ
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วครับ
เข้ามา
โอ้สวัสดีครับ คุณประกายอุ่นปิงนะครับผมสวัสดีครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม คนแรกเลยครับที่เม้นเข้ามานะครับ
โอ้โห
คนแรกที่เม้นบอกโอ้
ครับคนแรกครับผมที่เม้นเข้ามาเลยครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
อืม
ยามว่างครับยามเรา
ดีใจมากเลยใช่ไหม
ครับ
ว่างครับ
ทำว่างครับผม
เป็น เอฟ ซี ที่ใจดีที่สุดนะครับ
ครับ
แรกเม้นแรก
เป็นแรกนะครับ
เม้นแรกครับผม
มีรางวัลให้หรือเปล่า
มีคนดูเท่าไหร่แล้ว
คนดูก็ประมาณ อันนี้ก็ยี่สิบสองคนนะครับผม
โอ
อืม
ครับ
ช่อ้งใหญ่ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ครับประกายอุ่นปิงครับ เอฟ ซี จากลำปางครับ
ช่องคันยศบิ๊กช่อง
โอ้ย
ครับขอบคุณครับผม
จากลำปางไม่ได้ไปแล้วนะครับ <laughs> ตาก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้คุณวนุชปินชัยเขียวเม้นสองครับขอบคุณมากเลยครับผม
โอ
อ่า
้
ครับ
เม้นมาเยอะๆนะคะลูกเล่นอยาก
ครับเม้นมาเยอะนะครับจะได้มีกำลังใจครับผม
เห็นบอกว่าไลฟ์ทีไรมีคนดูเลย
ครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับผม
ขอแรงใจครับขอแรงใจ
ครับขอแรงใจจากเอฟ
และแรงเชียร์นะครับ
ซีทุกท่านนะครับผม
โทรศัพท์เอามาไหม
ให้เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม
โทรศัพท์มา ก็ถึงโทรศัพท์
อืมจะทำให้เพื่อตั้งเก่งครับ
นี่ควานปันถักอะไรอยู่ครับ
นี่ถักเชือกครับ
ก่อนไป
โอ้ถักเชือกครับ
เชือกจะไปใส่แหครับซื้อแหมาอีกหลังหนึ่งแล้วครับ
ใส่เฮหวานเฮ
โอ้นายฮ้อยร้อยเมียซี โอไลท์เจลำพูนครับเขาโอ้
ฮะ ไปทำเป็นเชือกแห
ซีโอไลท์อยู่ลำพูนอยู่ครับออกมา
อ๋อไลฟ์อยู่ที่ลำพูนใช่ไหมครับ
โอ้เจลำพูนครับผม
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเราอยู่ที่ลำพูน
ซี โอ ครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม
ซีโอไม่เปิดโอกาสให้ให้ลูกทีมเลยครับ
ครับ
ให้ลูกบ้านเลยนะครับ
จัดหนักเลยครับซีโอเรานี่
ปอนุช
ลูกบ้านอะไรอะไรไม่ขึ้นหมดแล้วตอนนี้
ปินไทยเขียวเอฟซีจากเชียงใหม่ครับขอบคุณครับผม
เราเตรียมเหรียญกันครับ อยู่ว่างๆครับ
ครับ
ดีกว่าไม่มีงานก็กว่าจะถึงวันก็
พอดีครับ
จัดไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยครับ วันไหนว่างก็ทำไป
ในวันที่ยี่สิบห้าเราจะจัดลายนะคะ
ครับที่ห้าก็จัดลายครับห้าเชือกด้วยกันนะครับผมทีมงานหนุ่มเสกนะครับผม
จัดตั้งแต่ยี่สิบสี่ครับ
เออน่าจะจัดยี่สิบสี่
จะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่ายี่สิบห้า
สงสัยจัดยี่สิบสี่ครับ
จัดตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่ไหวครับเพราะว่าเจ้าภาพบอกว่าให้ถึงนู่น
ตีห้า
ตีห้านะครับ
โอ้โห
บอกว่าหกโมงเช้าได้ไหมยาย
ไม่ใช่เขาจะแห่เจ็ดเป็นโมงมาไหน
เช้าก็ว่า เหมือนเดิมเลยยังไงก็เจ็ดแปดโมง แต่แต่เนาะเขาต้องแห่มาบ้านยางกระจับ
อืม
โบตนานกี่เฮโบยางกระจับบอก
เพื่อเขา
อืม
ก็จะแห่ไปร่วมกับบ้านยางกระจับครับยี่สิบห้านะครับผม
การยองไปมาเดี๋ยวเย้ย
ทีมงานหนุ่มเสกนะครับผม
ยางมันอันนี้มั้ง
ยังอยู่ไอ้ยัง อนุดาหกโมงบ้านใหญ่หูง่ายหักไป
วุ้ หกโมงทั้งไงวะเจ้า หกโมงทั้งไงโอ้
ยับเลย
เอ้ย
เรือสำคัญเรือไม่เจอนะเกียร์เนาะ
กินใจเจ้าหนู
นะตาจะน้องเขายังอยู่ไอ้
ครับเดอะแก๊งมีสมาชิกอีกแล้วพังสมบูรณ์ครับผมใช่ครับผม
หกโมงเนาะยายเนาะ ไอ้จะน้องกับบางอีถา ให้ถึงตีห้า
ไปนะ
ฮะ
ไป
เด็กแกงจะทำอะไรนะ
เจ้าก็ตีห้าบ่ยังอยู่กับหกโมงเช้า
ใช่ครับว่าเดอะแก๊งมี เพิ่มอีกหนึ่งเชือกคือสมบูรณ์
อ๋อ
ที่มาใหม่กับเจลำพูน
สมบูรณ์พูนผล
ครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์นี่ลูกของไหน ไปมันไปไฟอุ้มบุญนกไม่รู้
อืม
มันตอนที่งานโอ้ยทำ
เออ
อืมอืมอืม
แล้วมันกันอีกล่ะ
เหรอ
ในไลฟ์เลยด้วย
โอ้ส่วนพลายบุญชูครับนู่นครับออกกำลังกายครับผม
ยกเยกยกเยก
บุญชู
ยกเยกทั้งวันนะครับผม
สระอูยาว
บุญชูชูยาวยาว
สงสัยจะแก้หนาวนะครับผมออกกำลังกายทั้งวันเลยครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผม
หนาวด้วยร้อนด้วยครับ
มีทั้งหนาวมีทั้งร้อนอยู่ด้วยกันครับ
ครับ
ครับรวมกันเลยครับผม
อยู่ในเดดร้อนนะครับแต่เข้าร่มหนาว เดี๋ยวเราก็วันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลยนะครับวันนี้นะครับ ยังเงียบอยู่เลยครับ
รอก่อนครับรอก่อน
ครับเดี๋ยวก็มาเองวะ
ยังหากินไม่ได้
ครับ ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะไปหาตรงไหนนะครับวันนี้นะครับ
วันนี้ก็ไฟดับด้วยครับผมอยู่นี่ครับผมไฟดับ
ไฟดับไฟดับ
อืม
สัญญาณโทรศัพท์เราทำงานอะไรไม่ได้
เราไม่ได้ไม่ใช่ไฟดับครับเขาตัดไฟครับ
ก็ตัดไฟ
ตัดไฟกับซ่อมไฟครับ
ยังไม่ได้ไปครับผมยังไม่มาจะบัวเหรอครับยังไม่ได้ไปครับผม
ผมเลย
ไปหานอนนอน
บุญชูครับนนท์บุญชูครับ ออกกำลังกายครับ
เป็นไงครับพ่อทองเงินเป็นไงบ้างครับ ทองเงินอ่ะทองเงินอ่ะหายดีแล้วใช่ไหม
หายดีแล้วครับแพ้แพ้ทงหายดีแล้วครับผม
หายดีแล้วนะครับ
ครับพร้อมลุยยี่สิบห้านี้ครับผม
อ๋อใครมีงานก็ติดต่อมาเลยเด้อ
ครับ ติดต่อมาเลยครับ
ตอนนี้หาอยู่นะครับหาอยู่
หาเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงงานหาครับ
ครับช่วงงานหาครับผม
หาเหลือเกินนะครับหาเหลือเกิน
หาที่ลงยังไม่ได้
หาที่ลูกเอฟได้ เพราะว่าไม่มีเจ้าภาพใช่ไหม
ใช่ครับก็ไม่มีเจ้าภาพครับ
ครับผม
ตามหาเจ้าภาพยังไม่เจอครับ ถ้าอยากเป็นเจ้าภาพให้เราก็ยินดีนะครับ
อยากแห่อยากแห่
คุณนนท์อินชัยเขียวหนาวเชียงใหม่หนาวมากครับ
อยากแห่มากเลยนะครับช่วงนี้
ครับวันนี้ก็หนาวเหมือนกันครับผม
ถ้า แบบว่าใครยังไม่มีที่ไปก็มาเที่ยวหมู่บ้านช้างได้นะครับ
ครับช่วงปีใหม่ครับมาได้นะครับผม
ช่วงปีใหม่นะครับ
ช้างก็มีไว้คอยให้บริการนะครับผม
แต่ว่าโควิดแบบนี้จะมาได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
โควิดทำพิษกับ
ว่าแถวเจ็ดจังหวัดล็อกหนาว
ถ้ารักกันจริงนะครับ โควิดโควิดซาค่อยมาหากันเด้อ
นอกจากสมุทรสาคร
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ผมเป็นมันตรงนั้น
อ่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับถ้ารักกันจริงนะครับโควิดซาค่อยมาหากันเด้อครับเด้อ
ยินดีใช่ไหมครับ
ยินดีต้อนรับทุกเวลานะครับ
ครับผม
อย่าเอาแต่โควิดมา
เมื่อเอามามันตามมาตามหลังก็ว่าก็
ตอนนี้กลัวด้วยว่าโควิด
ไม่ได้กลัวผมกลัวแต่ควายวิดนี่
โอ้
โอ้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนเรา กว่าจะได้เกิดมานะ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งกว่าจะได้เกิดมาเนาะ
ครับผมเพราะโควิดนี่แหละครับผม
มาแล้วเสียทั้งระบบเลยค่ะ
อืมถ้ามาแล้วตายเลยครับทีนี้เฮก็ไม่มีนะครับ
ครับงานแห่ก็มีนะครับผม
ช้างเราจะกินหญ้ายังไงทีเนี้ยถ้าจะโกงกินมา
โควิดกะยาน
คนอยู่บ้านก็อยากมาเมื่อกอดเขายังสั้น
เงินกระจอก
ทำเลย
เป็นเรื่องธรรมดาครับโอ้ยไม่อยากคิดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่ในประเทศไทยเรานะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
โอ้ ตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้ไลค์ครับผมช่องควานเล็กนะครับผม
โอ
สัญญาณไม่มีค่ะ
้ สัญญาณไม่ดีเลยครับของผมไฟเขาดับไฟครับ
ครับผม
ใช้คนละสัญญาณกับโรงเรียน
ครับ
อะไรนะ
ของผมเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ครับชัดดีไหมครับผม
อืม
ส่วนของเรา
พักก่อน
เน็ตไปไม่ได้เลยค่ะ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้เน็ตก็
ไม่ครับเสียสละให้โรงเรียนเขาไลฟ์ไปเถอะครับช่วงนี้
ครับขอบคุณมากเลยครับผม
เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะไลฟ์แข่งกันไม่ได้นะครับ
โอ้ชัดดีครับชัดดีครับ เอฟ ซี บอกว่าชัดดีขอบคุณมากครับผม ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอหยุดการไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้นะครับผม
ครับผมครับ ไม่มี
ปัจจุบันวันอยู่เลยครับ
เออมาจะมาหัวเลยครับผม
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กันนะครับผมในช่องพลายทองเงิน
โอ้
แล้วก็ช่อง ทองคำแล้วก็ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปหาสัญญาณ
ทุกช่องนั่นแหละครับ
ครับผม
ก่อนนะคะ อืม
สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ต้องขอหยุดการไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
นี่ครับ แหใหม่ครับซื้อกับพ่อลือ
โอ้เฮ้ยไหมครับผม
เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้ว
จ่ายเรียบร้อยแล้วครับพันหนึ่ง
ครับผมสวัสดีคร
ว่านั่งอัยู่เฉยๆ
บ จูกะ
คนชอบเนาะคนชอบรักครับรัก สวัสดีครับ